สวัสดีค่ะ เราจะมาทำการบันทึกรายการค้าระบบลูกหนี้ AP นะคะ โดยการวางบิลเพื่อติดตามหนี้ค่ะ วันที่ 21 มกรานะคะ จะมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ จัดทำใบวางบิลเพื่อไปวางบิลบริษัทโมเลกุลจำกัดสำหรับเอกสารดังนี้ 1. ใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้เลขที่อ้างอิง SI 0001/0003 ใบที่ 2 นะคะ คือใบลดหนี้ทับใบกำกับภาษีเลขที่อ้างอิง SM 0001/0001 ค่ะ เราจะกลับไปที่หน้าโปรแกรมกันนะคะ ค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้าโปรแกรมนะคะ เราจะทำการบันทึกใบวางบิลค่ะ ให้เลือกไปที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้นะคะ ค่ะ แล้วคลิกไปที่ปุ่ม Workflow ค่ะ เมื่อเข้ามาในหน้า Smart Biz Flow นะคะ เราจะทำการเลือกใบวางบิล SL ค่ะ ค่ะ เมื่อขึ้นมาให้เลือกเล่มเอกสารนะคะ เราจะเลือก 0001 นะคะ ใบวางบิลระบบขายค่ะ คลิกปุ่มโอเคค่ะ ค่ะ เมื่อเข้ามานะคะ เราจะทำการเพิ่มข้อมูลโดยกด F3 เพิ่มนะคะ ตรงเลขที่อ้างอิงนะคะ เราจะยังไม่คีย์ค่ะ ระบบจะ running ให้อัตโนมัตินะคะ เราจะมาใส่ตรงวันที่แทนนะคะ เป็นวันที่ 21 มกราค่ะ ค่ะ แล้วเลือกลูกค้ารหัสนะคะ โดยการจะใส่จุด enter ค่ะ ให้เลือกลูกค้าที่ต้องการนะคะ คือบริษัทโมเลกุลจำกัด C-03 ค่ะ กด enter เลือกนะคะ เราจะลงมาใส่ในรายการ invoice นะคะ โดยใส่ตรงเลขที่อ้างอิง โดยการใส่จุด enter นะคะ ค่ะ ให้เลือกรายการ invoice ที่จะนำมาวางบิลนะคะ เราจะเลือกรายการเลขที่อ้างอิง SI 0001/00003 นะคะ ติ๊กไปที่เลขที่อ้างอิงนี้เลยนะคะ ส่วนใบที่ 2 คือใบ SM 0001/00000 ค่ะ เราจะติ๊กถูกไปที่ใบอ้างอิงนี้เลยนะคะ แล้วกด Enter เลือกค่ะ ค่ะ เมื่อเราเลือกข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ในรายการแรกนะคะ จะเป็น ใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้ค่ะ เลขที่อ้างอิง SI 0001/0003 นะคะ เป็นยอดเงินจำนวน 5,885 บาท ใบที่ 2 นะคะ เป็นใบลดหนี้ทับใบกำกับภาษีเลขที่อ้างอิง SM 0001/0001 นะคะจำนวนเงิน 3,745 บาทค่ะ เมื่อเราได้คีย์ข้อมูลครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะกด F10 บันทึกค่ะ รายการวันที่ 21 จะมีข้อมูลเพียงเท่านี้นะคะ เมื่อเราจะไม่คีย์ข้อมูลต่อให้กด Escape ออกค่ะ ค่ะ ก็จะเห็นว่ามีรายการที่เราบันทึกเมื่อสักครู่นะคะ เป็น1รายการค่ะ เมื่อเราจะไม่ทำรายการต่อนะคะ เราจะกด Escape ออกไปที่หน้าจอหลักค่ะ